จากที่เก็บมาเก้งครับนี่ครับโอ้โหยังเยอะครับ นี่ครับดอกก็ใหญ่ครับ ก็ว่าจะลงไปที่รถแล้วนะครับแต่ตอนนี้นี่ครับ เก็บอันนี้เสร็จครับ ครับสวัสดีครับผมดอยคนชัยนาทครับวันนี้ครับ จะ พาลุยขึ้นเขานะครับ ช่วงนี้หายไปนานเลยครับไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ บางทีลงไปเราก็ท้อครับ เพราะ ลงไปมันแบบเงียบนะครับ เราก็ท้อ แล้วก็ติดงานด้วยครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงครับ วันนี้ก็เลยพาลุยขึ้นเขาด้วยกันแล้วครับนี่ครับไปดูครับ จะมีทั้ง เห็ดครับวันนี้จะว่าจะหาเห็ดลวกนะครับ ไปครับไปหาเห็ดลวกด้วยกันเลยครับ ไปเลยครับ วันนี้มาสองคนนะครับวันนี้ ยังไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ นี่ครับวันนี้ครับ สวัสดีหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ
เราต้อง เดินแบบแยกกันนะครับ ไปครับ ไปกัน เรื่อยๆเลยครับ ดูดอก เก็บ ว่า ไปครับขอต่อไปครับผม ไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมเจออีกแล้วครับ นี่ครับ ไปนู่นไปกอนู้นนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเก็บครับ ช่วยเก็บก่อนครับ นี่ครับโอ้โหสวยเลยครับ นี่ครับ ไปครับ ไปลุ้นกอไปช่วยกันเก็บกอต่อไปเลยครับ เจออีกรอบ ก็จะพอแล้วนะครับไปครับ ไปครับ ดูครับคุณผู้ชม นี่ครับ เก็บรอบนี้ก็ว่าจะพอแล้วนะครับ ดูครับ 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 อันนู้นเลยครับเยอะครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ นู่นเลยนะครับ ขออนุญาตครับช่วยเก็บก่อนครับ นี่ครับ นี่ที่ได้มากิ้งนะครับที่ช่วยเก็บครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆสวยๆครับ ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งครับเอาไปทำเห็ดเค็มมั่ง แกงกะทินะครับแกงกะทิใส่หมูเนี่ยครับโอ้โหสุดยอดอย่างนี้เลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่รถเลยครับไปครับ เจออีกแล้วนะครับนี่ครับทีแรกก็ว่าจะกลับแล้วนะครับไหนๆก็ กะว่าจะปิดคลิปแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่ครับ เยอะนะครับ ก็ถือว่าเยอะครับ แล้วทางนี้ด้วยนะครับแวบๆครับ อันนี้มีดอกหนึ่งครับ เอานี่ดีกว่าครับ นะครับเดี๋ยวผมช่วยเก็บก่อนครับ จากที่เก็บมาเก้งครับนี่ครับโอ้โหยังเยอะครับ นี่ครับดอกก็ใหญ่ครับ ก็ว่าจะลงไปที่รถแล้วนะครับแต่ตอนนี้นี่ครับ เก็บอันนี้เสร็จครับ นี่ลงไปที่รถจริงๆครับไปครับ เก็บเลยไปครับไปที่รถเลยครับ ผมไปก่อนครับ นี่ครับ มาถึงรถแล้วครับ วาง ให้ผู้ชมดูครับนี่ครับ นี่ครับได้เต็มนี่เลยนะครับนี่ครับ ดอกก็สวยๆทั้งนั้นครับ นี่ แกงกะทินะครับแกงกะทิใส่หมูครับถ้าไม่งั้นก็ทำเห็ดเค็มนะครับนี่ครับโอ้โห สุดๆครับอร่อยครับ นี่ครับ คลิปนี้ครับ เพราะช่วงนี้ผม นานๆได้ลงคลิปครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ คลิปนี้ครับ จบเพียงเท่านี้ครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ